สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้เฮาก็สิมาอัปเดตต้นหอมให้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ ต้นหอมที่เฮาปลูกไว้ จากมื้อนั้นจนถึงมื้อนี้ก็ได้อาทิตย์หนึ่งพอดีเด้อพี่น้อง เฮาก็สิใช้เวลาแหน่จักหน่อย ได้อาทิตย์หนึ่งพอดี ได้อาทิตย์หนึ่งพอดีเด้อจ้ะ แต่ว่าเฮาก็ต้องใช้เวลาแหน่จักหน่อยเนาะ ต้นบอนยายกานคือบ่งามบุ ใส่ปุ๋ยก็ใส่อยู่เด้พี่น้อง เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือใบบักยมร่วงลงมาจ้ะ พุ้นสาวนิน น้องนินเพิ่นมานำ เพิ่นมาอยู่ใหม่เด้อพี่น้องนี่ น้องนินนี่ จั่งใดจั่งคิดอยากมาอยู่นำยายกาน โตดำปื้อๆ อยู่ <coughs> น้องนิน อันนั้นเจ้าปาโอเด้อ เจ้าถิ่นน่ะ เจ้าของบ้านเพิ่นนอนอุบอยู่นั่น <coughs> ยายกานก็สิมีเคล็ดลับมาบอกเด้อพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดจั่งให้มันจั่งขึ้น หอมบ่มีรากที่ยายกานเอามาปลูกมื้อนั้นน่ะจ้ะ มึงดูขึ้นงามคักบ่พี่น้อง ขึ้นงามคักเลย แต่ยายกานมีเคล็ดลับเด้อ สิบอกเด้อ ยายกานปลูกแล้ว <coughs> 2 มื้อ ยายกานว่ามันบ่รอดแล้วแหละ เนี่ยมันสิตายแล้วนี่ คิดว่ามันจะเน่าแล้ว เน่าคักๆ บ่ขึ้นแล้ว บ่รอดแล้ว ยายกานคิดว่าบ่รอดแล้วล่ะ ทีนี้ยายกานสังเกตเบิ่งว่าเป็นหยังคือสิบ่รอด <coughs> ยายกานหดน้ำเช้าแลงเช้าแลงพี่น้อง บ่รอดแน่นอน เพราะว่าน้ำท่วมมัน หมวกของเฮามันระบายน้ำบ่ทันจ้ะ แต่ว่าข้างล่างยายกานก็เจาะอยู่เด้ ข้างล่างนี่เจาะรูอยู่ นี่ มันระบายน้ำบ่ทัน มันเฮ็ดให้น้ำขัง ถ้าหม่องใดเฮาปลูกหอมที่เฮาเหลือกินแล้ว ระบายน้ำบ่ทัน มันก็สิเน่าตายเบิดจ้ะพี่น้อง ยายกานก็สิบอกว่า คันเฮาหดให้ชุ่มแบบนี้แล้วน่ะ ปล่อยทิ้งไว้เลย ปล่อยไว้เลย 2 มื้อค่อยหดเทื่อหนึ่ง ปล่อยไว้เลย เฮาก็แค่ดูแลมัน 2 มื้อเฮาจั่งมาหดเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ยายกานก็ปล่อยไว้ 2 มื้อหดน้ำเทื่อหนึ่ง <coughs> 2 มื้อหดน้ำเทื่อหนึ่งจ้ะ ขึ้นงามเลย ขึ้นทุกต้นเลย มึงดู ยายกานคิดว่ามันจะตายแล้วเด้ อันต้นที่มันบ่ขึ้นน่ะ เห็นบ่ คิดว่าจะตายแล้ว ยายกานบ่หดน้ำมัน 2 มื้อ พี่น้องจ๋า ถ้าพี่น้องคิดอยากปลูกเด้อ หอมบ่มีรากที่ยายกานเฮ็ดน่ะ มันสิโพดน้ำ อันธรรมดามันสิโพดน้ำเด้ แต่ว่าอย่าให้มันโพดน้ำเด้อ อย่าให้มันโพดน้ำ ปล่อยไว้สองมื้อ นี่ยายกานบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยหยังเด้ ใส่แต่ดิน ดินผสมกับอันดินถุงน่ะ มันก็ขึ้นงามเลยจ้ะ ทางนี้ก็คิดว่ามันสิบ่ขึ้นแล้ว ต้นนี้ยายกานเอามาเสียบไว้ คิดว่ามันจะบ่ขึ้นแล้ว มึงดู แต่ละอันนี่เน่า เน่าเบิดแหละ คิดว่าจะบ่ขึ้นแล้วเด้ ยายกานก็ปล่อยไว้บ่หดน้ำสองมื้อ เฮ็ดให้หน้าดินมันแห้งเด้อพี่น้องเด้อ ทำให้หน้าดินมันแห้งก่อน คันพี่น้องคิดว่าหอมกูสิเน่าแล้วล่ะ บ่ขึ้นดอก ลองปล่อยถิ่มไว้ลองเบิ่ง ให้หน้าดินมันแห้ง ให้หน้าดินมันแห้งเลย ขึ้นมาแบบนี้เลยพี่น้อง ขึ้นมาแบบนี้เลย สวยงามเลย ขึ้นทุกต้นเลยจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ยที่มารับชม เคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ ที่ยายกานบอก เอาไปปรับใช้ลองเบิ่งนะพี่น้อง ถ้าผู้ใดปลูกผักหลายๆ อะ ผักบ่มีฮากคือยายกานน่ะ นี่ผักบัวบ่มีอันรากเด้อ ยายกานปลูก ผ่านมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว ยายกานก็มาอัปเดตให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็อันกระถางซุมนี้ยายกานว่าคันได้มีแนวปลูกก็เลยเอาใบอันผักอีเลิศขึ้นมาใส่จ้ะ ลองเบิ่ง ให้มันยาวๆ ลงมา ผักอีเลิศมันมีอันฮากเนาะ ต้นนี้ก็งาม ขึ้นต้นนี้งามเลย ยายไหมก็เฮ็ดหมวกใหม่ให้นี่ เดี๋ยวยายกานก็สิหาแนวมาปลูกเรื่อยๆ เด้อจ้ะเด้อ ได้หมวกมา แต่กี้หมวกมีหลาย ยายกานบ่ได้เก็บไว้ จ้า คลิปนี้ก็อันเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ เอาไปปรับใช้ลองเบิ่ง ได้ผลอีหลีเด้ ถ้าไผว่าปลูกต้นไม้แล้วมันบ่ขึ้นดอก มันสิเน่าแหละ พวกหอม พวกกระเทียม ลองถิ่มไว้เด้อ จักสองสามมื้อบ่ต้องหดน้ำ ให้หน้าดินมันแห้ง ให้หน้าดินมันแห้ง มื้อนี้ยายกานก็บ่หดเด้อนี่ บ่หดแล้ว เพราะว่าดินยังชุ่มอยู่ บ่หดน้ำเด้อ ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ขึ้นงามเลย ขึ้นทุกต้นเลยจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องจ้า แค่นี้ละจ้า